บุญสูงสุด ได้ฟังเรื่องที่หล่อนเล่า ท่านพระครูรู้สึกสลดใจนัก บรรดาญาติโยมที่นั่งอยู่ในห้องก็พลอยสลดใจไปด้วย โยมผู้ชายคนหนึ่งถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับ พระรูปนั้น ท่านจะตกนรกหรือเปล่าครับ ที่สอนโยมผิดๆเช่นนั้น ท่านพระครูตอบทันทีว่า ตกนรกอย่างแน่นอน การที่ท่านสอนเช่นนี้ ก็แสดงว่าท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิย่อมมีนรกเป็นที่ไป มิจฉาทิฏฐิก็คือความเห็นผิด คนที่มีความเห็นผิดจะไม่ทำชั่วนั้นไม่มี เหมือนอย่างแม่โยมที่เห็นผิดตามพระ ว่ามดมันเป็นสัตว์ที่ไม่ดี จึงฆ่าได้ไม่บาป การเห็นอย่างนี้ชื่อว่าเห็นผิด เมื่อเห็นผิดคนก็ทำบาป เหมือนที่แม่โยมตั้งหน้าตั้งตาฆ่ามด แล้วอย่างนี้แม่ดิฉันจะตกนรกไหมคะ หล่อนรู้สึกเป็นห่วงมารดา ถ้าโยมอยากรู้ก็ต้องทำกรรมฐาน แต่ไม่เป็นไร ถึงแม่เราจะตกนรก เราเป็นลูกก็ช่วยแม่ขึ้นนรกได้ด้วยกรรมฐาน เพราะว่ากรรมฐานเป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนา ถ้าเช่นนั้นดิฉันจะลางานมาเข้ากรรมฐานค่ะ ดีมากโยม อาตมาขออนุโมทนา ไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐานแล้ว ขอให้ช่วยแม่ได้สำเร็จนะ ท่านรู้ว่ามารดาของอุบาสิกาผู้นี้กำลังรับกรรมอยู่ในนรก เพราะตายขณะจิตมีโทสะ คือโกรธฝูงมดที่มารุมกัดนาง ถ้อยคำของท่านพระครูทำให้สตรีวัยสี่สิบเศษรู้สึกสบายใจขึ้น หล่อนตั้งใจว่าจะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดที่สุด เพื่อให้ได้อุทิศบุญกุศลไปให้มารดา จะได้ขออโหสิกรรมต่อมดที่มารดาได้ล้างผลาญชีวิตของพวกเขา เพราะความเห็นผิด ตัวหล่อนเองก็ได้ฆ่ามดมามากมายไม่แพ้มารดาเช่นกัน กระนั้นหล่อนก็ยังโชคดีกว่าตรงที่ได้มีโอกาสมาเข้ากรรมฐาน แล้วก็สามารถรู้ด้วยว่าตนเอง ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นบาป หล่อนจึงเลิกฆ่ามดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หลวงพ่อคะ และดิฉันจะต้องตกนรกไหมคะ หล่อนถามเพราะรู้สึกว่ากลัว กลัวว่าจะเป็นเช่นมารดา ถ้าโยมปฏิบัติกรรมฐานแล้ว ขออโหสิกรรม แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลไปให้พวกเขา โยมก็ไม่ต้องไปตกนรก เพราะได้ใช้หนี้ใช้สินกันหมดแล้ว ก็อย่าลืมว่าหนี้เวรหนี้กรรมต้องใช้ด้วยกรรมฐานเท่านั้น จะใช้ด้วยอย่างอื่นไม่ได้ เช่นโยมทำบุญเป็นล้าน หรือว่าทอดผ้าป่าทอดกฐิน เป็นร้อยครั้ง ก็ไม่สามารถใช้หนี้เวรหนี้กรรมได้ อาตมาจึงสอนให้ญาติโยมเข้ากรรมฐานเพื่อใช้หนี้กรรม ไม่ใช่มาปฏิบัติกรรมฐานเพื่อตัดเวรตัดกรรมอย่างที่เข้าใจกัน ดูอย่างอาตมา ถ้าไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐานป่านนี้ก็ใช้หนี้กรรมไปเมืองนรกแล้ว หลวงพ่อคะ และดิฉันจะทราบได้อย่างไรว่าแม่ ขึ้นมาจากนรกแล้ว คือดิฉันหมายความว่าเมื่อปฏิบัติครบเจ็ดวัน แล้วจะทราบได้อย่างไร ว่าแม่ได้รับส่วนกุศล และก็ขึ้นมาจากเมืองนรกได้ หล่อนถามอีก เรื่องนั้นไม่ยากเลยโยม เอาเถอะแล้วโยมจะรู้เอง ข้อสำคัญก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติก็แล้วกัน ต้องไม่พูดไม่คุย ไม่นอนกลางวัน แล้วก็ต้องทนต่อเวทนาให้ได้ แล้วโยมก็จะรู้ได้จากเวทนานั่นแหละ ว่าแม่ของโยมได้รับบุญหรือได้รับ เรื่องอย่างนี้ เป็นปัจจตังนะ คือรู้ได้เฉพาะตน แต่ถึงกระนั้นอาตมาก็รับรองว่ากรรมฐานนี้ ใช้กรรมได้จริง นอกจากอาตมาจะประสบมากับตนเองแล้ว อาตมายังได้รวบรวมประสบการณ์ของคนอื่นไว้มากมาย จนสามารถตั้งเป็นทฤษฎีได้ว่า การปฏิบัติกรรมฐานที่ให้ผลนั้นจะต้องให้ได้สามข้อ คือหนึ่งต้องระลึกชาติได้ สอง เห็นกฎแห่งกรรมที่เราได้ทำไว้ และสาม เกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้ อาตมาขอยกตัวอย่างให้สักเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของโยมอ่อน ถ้าใครไม่อยากฟังก็ยกมือขึ้น ท่านสำรวจความต้องการของญาติโยม เมื่อไม่มีผู้ใด ยกมือ ท่านจึงเริ่มต้นเล่า เพราะการได้พูดได้คุย ทำให้อาการคันใต้ร่มเฝือก ลดน้อยลง ตอนที่อาตมาจำพรรษาอยู่ที่วัดพรหมบุรี อาตมาก็สอนกรรมฐานบ้างแล้ว ตอนนั้นก็มีญาติโยมหลายคนมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุ คนแก่น่ะเหรอครับ เขาว่าคนแก่สอนยากใช่ไหมครับหลวงพ่อ ชายหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้น เลยถูกคนแก่หลายคนขว้างค้อนเข้าใส่ อย่าไปเรียกคนแก่ ต้องเรียกว่าผู้สูงอายุ ถ้าเรียกคนแก่ฟังแล้วใจฝ่อแฟ ไม่กระชุ่มกระชวย ใช่ไหมโยม ท่านถามโยมมารดา แม่จวนยิ้มนิดๆ แทนคำตอบ โยมเตียงจึงต้องทำหน้าที่แทนด้วยการตอบว่า ใช่จ้ะท่าน อย่างฉันเนี่ย เวลาใครเรียก คนแก่ใจมันฟอแฟ อย่างที่ท่านว่า ถ้าเขาเรียกผู้สูงอายุ เออค่อยยังชั่วหน่อย งั้นผมก็ต้องขอโทษคุณป้าด้วย ต่อไปผมจะไม่เรียกคนแก่ จะเรียกว่าผู้สูงอายุแทน ชายหนุ่มขอขมาลาโทษ เพราะอยากฟังเรื่องที่ท่านกำลังจะเล่า ผู้สูงอายุที่สอนยากก็มี สอนง่ายก็มี แล้วแต่คนจะเหมารวมไปหมดทุกคนนั้นไม่ได้ อย่างโยมอ่อนเนี่ยแกสอนง่าย ตอนแกมาปฏิบัติอายุแปดสิบแล้ว แต่ก็ยังแข็งแรง แกตั้งใจปฏิบัติดีมาก แล้วก็ได้ผลก็คือทำให้ครบทั้งสามข้อ หมายความว่าแกระลึกชาติได้ เห็นกฎแห่งกรรม แล้วก็เกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้อย่างนั้นเหรอคะ คนถามเป็นสาวน้อยอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด หล่อนมากับบิดา มารดา เพื่อจะมากราบพระอรหันต์ตามที่หนังสือพิมพ์ประโคมข่าว ถูกแล้วจ้ะหนู แกทำได้ตามนั้นจริงๆ ขนาดอายุแปดสิบก็ยังได้ผล เพราะว่าแกตั้งใจ ตอนนั้นหลวงพ่ออายุสี่สิบเศษๆ แต่ว่ามีลูกศิษย์อายุคราวพ่อคราวแม่ อย่างโยมอ่อนเนี่ย อายุแก่กว่าโยมพ่อของหลวงพ่อเสียอีก ตอนแกปฏิบัติใหม่ๆหลวงพ่อก็ให้แกเดินจงกรม เดินได้ชั่วโมงหนึ่ง นั่งด้วยชั่วโมงหนึ่งสลับกัน แต่ปรากฏว่าแกนั่งไม่ได้ เดินได้ แต่นั่งไม่ได้ ทำไมนั่งไม่ได้ล่ะคะ ที่จริงน่าจะเดินไม่ได้มากกว่า เพราะอายุมาก ไม่น่าจะเดินไม่ไหว สาวน้อยติ่ง มันก็น่าจะเป็นอย่างที่หนูว่านั่นแหละ ตอนนั้นหลวงพ่อก็ยังไม่สำเร็จวิชาเห็นหนอ จึงไม่รู้สาเหตุว่าทำไมแกจึงนั่งไม่ได้ คือแกบอกว่าเวลานั่งแกจะปวดศีรษะมาก ปวดแทบจะระเบิด แกทนไม่ได้ต้องลืมตา พอนั่งสักสิบนาทีก็เริ่มปวดแล้ว แกจึงกลัวการนั่งมาก หลวงพ่อก็แก้ปัญหาด้วยการให้แกเดินอย่างเดียว แกปฏิบัติได้หกวัน พอวันที่เจ็ดหลวงพ่อเห็นว่า สมาธิแกดีถึงขั้นจะทนต่อเวทนาได้ ก็จึงให้แกนั่ง หลังจากที่เดินจงกรมแล้ว และบอกว่าให้แกอดทนต่อเวทนา แล้วจะระลึกได้ แกก็ปฏิบัติตาม เมื่อเกิดอาการปวด แกก็กำหนด ปวดหนอ ปวดหนอ แล้วก็ตั้งสติสู้กับเวทนา พอความปวดขึ้นสุดขีด แกก็ระลึกชาติได้ทันที ระลึกได้กี่ชาติครับ ชายหนุ่มคนเดิมถาม เดี๋ยวก่อน อาตมาขออธิบายคำว่าระลึกชาติเสียก่อน ระลึกชาติในที่นี้หมายถึง ระลึกเหตุการณ์ในอดีตได้ แต่ถ้าจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ และมีสติอยู่ตลอดเวลา ก็จะสามารถระลึกเหตุการณ์ถอยหลังในอดีตได้ เช่นระลึกถอยหลังไปได้ยี่สิบปี สามสิบปี จนถึงร้อยปี พันปี ซึ่งถ้าถึงขั้นนั้น นี้ก็เท่ากับว่าระลึกอดีตชาติได้ด้วย บางคนระลึกได้ตั้งเจ็ดชาติ ถ้ามีสมาธิดี ท่านไม่บอกว่าบุคคลนั้นคือท่านเอง ด้วยไม่ต้องการอวดอุตริมนุสธรรม และโยมอ่อนแกระลึกย้อนได้กี่ปีคะ อุบาสิกาที่มารดาถูกมดรุมกัดเป็นผู้ถาม ได้หกสิบสองปี คือแกระลึกได้ว่าตอนอายุสิบแปด แกไปยิงเขาตาย ภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นมาปรากฏในนิมิต แกก็เล่าให้อาตมาฟังว่า ตอนแกเป็นหนุ่มรุ่นรุ่น แกก็อาศัยวัดอยู่เพื่อเรียนหนังสือ ที่ข้างวัดก็มีโกดังเก็บของของคนจีน ทีนี้ก็มีคนขี้ยามาขโมยของแกในโกดังไปขายเอาเงินไปซื้อยาฝิ่นสูบ เจ้าของโกดังก็โกรธจึงมาจ้างแกไปยิง เอาปืนแก๊ปมาใส่มือแกด้วย แกก็เลยไปยิงที่ศีรษะของคนขี้ยาคนนั้น แล้วก็เอาปืนไปคืนเจ้าของโกดัง ได้ค่าจ้างมาสองบาท แค่สองบาทเองเหรอคะหลวงพ่อ สาวน้อย กังขา สองบาทสมัยนั้นซื้อทองหนักสองสลึงได้นะหนู ถ้านับถึงตอนนี้ก็แปดสิบแปดปีแล้ว หลวงพ่อยังไม่เกิดเลยตอนที่อายุแปดสิบแปดน่ะ แล้วยังไงอีกคะ สาวน้อยอยากฟังต่อ พอแกระลึกได้ แกก็ขออโหสิกรรม ก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา ก็เกิดภาพขึ้นในนิมิตว่า ตาขี้ยาคนนั้นไปเกิดใหม่แล้วชื่อในใจนามสกุลไขว่คว้า บ้านอยู่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พอแกออกจากกรรมฐาน แกก็เล่าให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อก็เอาสมุดมาจดบันทึกไว้อย่างละเอียด อาการปวดศีรษะของโยมอ่อนก็หายไป พอระลึกชาติได้ และใช้หนี้กรรมแล้ว แกก็นั่งกรรมฐานได้ตามปกติ ทีนี้หลวงพ่อก็เป็นคนชอบวิจัย จึงชวนแกไปอำเภอเสนา เพื่อตามหาในใจ ก็ไปพบชายคนหนึ่งชื่อในใจไขว่คว้า อายุหกสิบเอ็ดปี แสดงว่าตาขี้ยาคนนั้นตายปุ๊บก็เกิดทันที โยมอ่อนก็เล่าเรื่องที่แกยิงตาขี้ยาตายเมื่อหกสิบสองปีที่ผ่านมา แล้วก็รู้จากกรรมฐานว่าตาขี้ยามาเกิดเป็นในใจ พร้อมทั้งขอให้ในใจอโหสิกรรมให้ ในใจก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเขามาเกิดแล้ว และจำไม่ได้ว่าก่อนเกิดน่ะเคยเป็นขี้ยา แต่ก็อโหสิกรรมให้ ถ้าหากว่าโยมอ่อนไปฆ่าเขาไว้จริง นี่แหละอานิสงส์ของการเจริญกรรมฐาน ทำให้สามารถใช้หนี้กรรมได้ ถ้าโยมอ่อนไม่มาปฏิบัติกรรมฐานเพื่อใช้หนี้กรรม รับรองว่าต้องไปใช้ในเมืองนรก แล้วก็ต้องใช้ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย ถ้าในใจแกปฏิบัติกรรมฐานแกจะรู้ไหมครับว่าชาติที่แล้วแกเป็นคนขี้ยา แล้วก็ได้ขโมยของในโกดังข้างวัด รู้ได้อย่างแน่นอนหากปฏิบัติได้ถึงขั้น และแกไม่ไปตกนรกเหรอคะ ที่ผิดศีลข้ออทินนาทาน สาวน้อยถาม อันนี้หลวงพ่อก็ไม่ทราบ แต่ตามหลักกรรม คนที่ผิดศีลต้องตกนรก แกอาจจะไปตกนรกไม่นาน แล้วก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพราะกรรมที่เคยทำไว้ก็มาให้ผลได้ เรื่องของกรรมมันสลับซับซ้อนนะหนู สัตว์โลกทั้งหลายเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรชีวิตก็ด้วยอำนาจแห่งกรรม บุรุษอายุประมาณห้าสิบเศษ คลานเข้ามากราบท่านพระครูหลังจากญาติโยมหลายคนพากันลุกออกไป แต่ยังนั่งปักหลัก ฟังท่านคุยก็ยังมีอีกมาก บุรุษนั้นกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง และจึงกราบเรียนว่า หลวงพ่อครับ อุปัชฌาย์ของผมถูกกองทัพมดห้ากองทัพรุมกัดจนสลบอยู่ในถ้ำครับ โชคดีที่ผมไปเห็นเข้า จึงอุ้มท่านส่งโรงพยาบาล มดมันกัดกินเนื้อท่านจนแดงไปทั้งร่าง ถ้าผมไม่บังเอิญไปพบ ท่านคงถูกพวกมันกัดกินจนเหลือแต่กระดูก ซึ่งนั่นหมายถึงว่าท่านจะต้องมรณภาพอย่างแน่นอน พระอุปัชฌาย์ของผมท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ไม่เคยก่อกรรมทำเข็ญกับผู้ใด แต่ทำไมท่านจึงต้องมาเป็นเช่นนี้ครับ หนุ่มใหญ่ถาม เขาอยากรู้ว่าท่านพระครูจะรู้ตรงกับที่พระอุปัชฌาย์เล่าให้ฟังหรือไม่ หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ถ้าท่านรู้ก็แปลว่าท่านเป็นพระอรหันต์จริง แต่ถ้าไม่รู้ก็แปลว่าเป็นอรหันต์เก๊ ท่านพระครูรู้ความคิดของบุรุษตรงหน้าว่าต้องการมาทดสอบท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการอวดอุตริมนุสธรรม ท่านจึงบอกเขาว่า ท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์อย่างที่หนังสือพิมพ์ลงข่าว ถ้าเช่นนั้นหลวงพ่อก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ อาตมาคิดว่าตอบได้ ถึงจะไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็ตอบได้ และจะตอบอย่างละเอียดเลย ฟังให้ดีนะ การที่อุปัชฌาย์ของโยมถูกกองทัพมดรุมกัดถึงห้ากองทัพ นั่นเฉพาะท่านเคยมีเวรกรรมกับพวกมันมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติ ท่านเคยเกิดเป็นแม่ทัพ แม่ทัพเอกแห่งกรุงศรีอยุธยา และมดเหล่านั้นก็เป็นทหารพม่า ท่านรบชนะพม่าถึงห้าครั้ง และก็ได้ฆ่าทหารพม่าไปห้ากองทัพ เมื่อท่านตายไปก็ไปใช้กรรมในเมืองนรก ระยะหนึ่งแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ส่วนพวกทหารพม่าก็พากันตกนรก จากนรกก็มาเกิดเป็นมด ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน พวกมันจองเวรจองกรรมกับท่าน จึงต้องมาใช้เวรกรรม แต่ท่านก็ไม่ได้สลบหรอกนะ ท่านรู้ว่าเคยทำกรรมกับมดเหล่านี้ไว้ จึงได้เข้าผลสมาบัติ เพื่อจะได้ไม่รู้สึกเจ็บปวดขณะที่ถูกกัด และการที่โยมไปพบท่าน ก็เพราะโยมเคยเป็นทหารคนสนิทของท่าน ถ้าโยมไม่อุ้มท่านส่งโรงพยาบาล ท่านก็ต้องมรณภาพ เพราะถูกมดกัดกินเนื้อจนหมดเหลือแต่กระดูก จริงไหม จริงครับ หนุ่มใหญ่ยอมรับ เพราะท่านเล่า ราวกับเห็นด้วยตา ท่านเล่าเรื่องนี้ให้โยมฟังแล้วนี่นา เล่าหลังจากที่ท่านออกจากโรงพยาบาลแล้ว เพียงแต่ท่านไม่ได้บอกกับโยมว่าท่านมิได้สลบ แต่ท่านเข้าผลสมาบัติ และท่านก็ทำเช่นนั้น แต่จะทนต่อทุกขเวทนาไม่ไหว และหลวงพ่อเชื่อหรือเปล่าครับ ว่าพวกมดมันยกกองทัพมาถึงห้ากองทัพ เชื่อสิ ก็โยมให้ชาวบ้านเขาเอากระบุงโกย มาขนมันออกไปไม่ใช่หรือ ได้ตั้งห้ากระบุงใช่ไหมล่ะ และมดในแต่ละกระบุงก็มีสีต่างๆกัน บุรุษวัยกลางคนรู้สึกกังขา ว่าท่านรู้ได้อย่างไร กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะถามดีหรือไม่ ท่านก็ตอบโดยไม่ต้องให้เขาถาม ท่านตอบว่า อาตมารู้ เพราะท่านบอกเอง บอกอย่างที่อาตมาเล่ามานี่แหละ ท่านมาบอกหลวงพ่อเมื่อไรครับ ท่านจะมาได้อย่างไร ในเมื่อท่านก็ยังนอนพักอยู่ที่วัด เขากังขามากขึ้น ท่านไม่จำเป็นต้องมาหรอกโยม ท่านเพียงแต่โทรจิตมา และทำไมถึงต้องบอกหลวงพ่อด้วยล่ะครับ หรือว่าหลวงพ่อกับท่านเคยคุ้นเคยกันมาก่อน ถูกแล้ว อาตมากับท่านคุ้นเคยกันมาก่อน ท่านไม่จำเป็นต้องบอกว่าคุ้นเคยกันมา ตั้งแต่สมัยที่เป็นแม่ทัพแห่งกรุงศรีอยุธยาด้วยกัน ประมาณกี่ปีแล้วครับ เขายังคงอยากรู้ เอ จะกี่ปีอาตมาก็ไม่เคยนับเสียด้วย โยมอย่าไปสนใจเรื่องเวลาเลยนะ เอาเป็นว่าอาตมารู้จักกับอดีตอุปัชฌาย์ของโยมก็แล้วกัน และที่โยมต้องมาเป็นลูกศิษย์ของท่าน ก็เพราะโยมเคยเป็นทหารคนสนิทของท่านในชาติที่ท่านเป็นแม่ทัพ ชีวิตมันก็เวียนว่าย วกวน คนเราต้องเวียนตายเวียนเกิดหลายภพ เป็นวัฏจักร ถ้าโยมอยากศึกษาเรื่องวัฏจักรชีวิต ก็ต้องปฏิบัติมากๆ อาตมารู้นะ ว่าโยมเป็นนักปฏิบัติ หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรครับ เขาถามอีก อาตมาก็รู้ได้จากการปฏิบัติเหมือนกัน เรื่องอย่างนี้มันเป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตน อาตมาถึงได้บอกโยมว่าให้มาปฏิบัติมากๆ แล้วก็จะรู้อะไรอะไรได้เอง แต่อย่าไปอยากรู้ ถ้าอยากก็จะไม่รู้ เพราะการปฏิบัติธรรมต้องปล่อยวาง ดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า สัพเพธัมมา นาลังอภินิเวสยะ ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อได้สนทนากับท่านพระครู บุรุษวัยกลางคนก็รู้สึกว่า เขาได้มาพบพระอรหันต์แล้ว และเชื่อมั่นว่าพระอุปัชฌาย์ของเขาเป็นพระอรหันต์ เพราะท่านสามารถโทรจิตได้ และผู้ที่สื่อสารกันด้วยโทรจิตได้ ก็จะต้องเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ท่านจะต้องเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอน อาตมาไม่ได้เป็นพระอรหันต์อย่างที่โยมเข้าใจ เอาละไหนๆโยมก็เป็นนักปฏิบัติ อาตมาจะขอทำความเข้าใจเรื่องพระอรหันต์ โดยที่โยมจะต้องเข้าใจอย่างถูกต้อง ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องพระอรหันต์เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นในสมัยนี้เท่านั้น แต่เกิดมานานแล้ว ถ้าจะนับเวลาก็ต้องบอกว่าก่อนสมัยพุทธกาลนั่นแหละ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถูกแล้ว สมัยก่อนพุทธกาลยังไม่มีพระอรหันต์ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ภายใต้ต้นอัสสัตถพฤกษ์ จึงมีพระอรหันต์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ก่อนหน้านี้ไม่มีพระอรหันต์ มีแต่ฤาษี ดาบส หรือพวกนักบวชผู้ทรงอภิญญา สามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆ เช่น ดำดินได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ และคนก็เข้าใจว่า ท่านเหล่านี้เป็นพระอรหันต์ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดชตินสามพี่น้อง แล้วก็บริวาร พวกชตินก็เข้าใจว่าพวกตนเป็นพระอรหันต์ เพราะเขาเอาฤทธิ์มาเป็นเกณฑ์ตัดสิน ความเป็นพระอรหันต์แต่ในที่สุด พระพุทธเจ้าก็ทรงทำให้พวกชตินเข้าใจถูกต้อง แล้วก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรด ทำให้ชตินเหล่านั้นบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ ไหนโยมบอกอาตมามาสิ ว่าพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงแก่พวกชตินนั้นมีชื่อว่าอะไร ท่านทดสอบความรู้ทางปริยัติของหนุ่มใหญ่ อทิตตปริยายสูตรครับ ส่วนพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ ชื่อธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เขาตอบเกินคำถามเพราะเรียนรู้ปริยัติมาอย่างดี ถูกต้องอาตมาขออนุโมทนา ขอให้โยมปฏิบัติมากๆต่อไปก็จะเป็นกำลังในพระศาสนา ในอนาคตคฤหัสถ์ก็จะมีบทบาทในการเผยแผ่พระศาสนามากกว่าพระสงฆ์ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ เพราะพระสงฆ์ท่านมัวแข่งแย่งแข่งขันกันในเรื่องยศตำแหน่งนะสิ ท่านห่วงสมณศักดิ์มากกว่าห่วงพระธรรมคำสอน หลวงพ่อพูดเหมือนกับพระอุปัชฌาย์ของผมเลยครับ สรุปว่าพระอรหันต์ที่แท้ ก็คือผู้ที่หมดกิเลสใช่ไหมครับ ส่วนผู้ที่แสดงฤทธิ์ได้ อาจจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นก็ได้ ในทำนองเดียวกัน พระอรหันต์อาจแสดงฤทธิ์ได้ หรือไม่ได้ก็ได้ ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่าครับ ถูกต้อง ท่านพระครูตอบยิ้มยิ้ม